โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกมฉันงงมากนะครับ อันดับแรกนะครับ เราไปโหลดแอปสองแอปนี้มาก่อนนะ ก็คือแอป นี้นะแอปเขียวนี้นะครับผม นะชื่อแอปตามนี้เลย Play Store ใครไม่รองรับแอปนี้นะครับผม Joy Play นะ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ทั้งสองแอปเลยนะ สองแอปนี้ ถ้าใครไม่รองรับสองแอปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เป็นแอป APK ให้นะครับ โอเค มีเดี๋ยวเว็บนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ โอเคในใต้คลิปนะ โอเคทำตามคลิปเลยนะครับ ผมกด no thanks นะครับผมกดดาวน์โหลดนะครับผมนี่นะครับ ข้างล่างนะครับ กดดาวน์โหลดนะอีกครั้งนะครับผม โอเค รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ มีสองแอปนี้แล้ว กดไปที่แอปเขียวนะครับ กดไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้ ให้เลื่อนลงมานะครับ ให้ หาคำว่าฉันงงมาก นะครับ อันไหนก็ได้นะ แต่ผมโหลดมาสองไฟล์นะครับ กดฉันงงมาก กด แยกไฟล์ไว้ที่นี่ เลื่อนมาข้างบนนะครับ เห็นฉันงงมาก 30 รายการนะครับ กดเข้าไปเลย เลื่อนลงมานะ ให้มาเช็ค ฉันงงมาก .exe นะครับ ให้มาเช็คนะ เข้ามาที่ JoyPlay นะครับ เลื่อนเลื่อนให้หมดนะครับ กดติ๊กถูกแล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนก็กดถูกกดโอเคนะครับ กด อนุญาตให้หมดนะครับ โอเค กดอนุญาตให้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค แล้ว กดรูปบวกนะครับ กด add game กด choose กดไปที่ดาวน์โหลด กดฉันงงมาก ฉันงงมาก .exe นะครับ กด choose ให้พิมพ์ไปว่า ฉันงงมากนะครับ กด next เวอร์ชันอะไรก็ได้ผมจะเขียนเป็น 1.0 กด next โอเคเนี่ยผมมาแล้วนะ ฉันงงมาก กด ไปเลยครับ นี่นะ
ฉัน